ดอกใหญ่นะครับ สวยมากเลย โอ้ นี่ไง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เกียรติโพสต์ไปเรื่อยพาลุย พามาหาดอกดินนะครับ หาที่เขาอังคาร ไม่ได้โพสต์อะไรลงช่องมาเกือบปีแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรให้เก็บ อันนี้ก็ถึงฤดูที่ดอกดินงอกแล้วก็เดือนหน้าก็เห็ดก็จะงอกแล้วนะครับช่องก็จะมีคลิปลงแล้ว เนี่ย ตรงนี้หลายดอกเลย ดอกออกสวยๆปีนี้ใบไม้เยอะนะครับ มองไม่ค่อยเห็นดอกดิน ปีที่แล้วเขาไฟไหม้นะครับ เห็ดก็งอกน้อย ปีนี้ใบไม้เยอะ ปีที่แล้วไฟไหม้ ปีนี้เห็ดจะออกเยอะนะครับ ตามที่เคยเก็บมา เห็ดจะสวยด้วย ดอกใหญ่ด้วย นี่นะครับ 3 ดอกเลย สวยๆ ครับไปดูคลิปพวกเราเก็บดอกดินกันเลยนะครับ ไปกัน ดอกนะครับ เราเห็นดอกดินนะครับ เรียกลงมาน่าจะได้เห็นเยอะอยู่ ทีนี้อยู่บนเขา เห็นแล้ว มาลองดูขนาด โอ้ดอกใหญ่แท้ สุดยอดนู่นฉันเห็นแล้วไง
นี่ไง
นี่ไงนะครับ สวยมากเลย นี่สวย ชมข้างบนเยอะมาก
เคยมีน้ำมุย
อยู่ด้านข้าง จริงๆนี่
เคยจะอุ้ยหนุ่มโจมุม
เอ้ยนะครับนะเห็นอยู่ทางโน้น ดอกดินช่วงนี้กิโลละ100 บาทนะครับ เอาเหรอ กิโลละ120นะครับ ด้านข้างเยอะอยู่นะครับ
นี่นะคะ
นี่สวยเลย
สวยนี่นะคะ นี่นะคะ
ดอกใหญ่
นี่นะคะ
ตื่นเต้นมันเก็บเห็ดเลยนะครับ เพราะว่ามันก็อร่อยเหมือนกัน
ใหญ่นะนะคะ
ราคาก็เหมือนกัน ปีละครั้งเหมือนกัน แต่ใหญ่มาก แต่ดอกดินเขาจะมีเวลาเก็บไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ
นี่นะคะ
นี่สวย
สวยสวยสวย
คนเก็บก็สวยนะครับ
คนเก็บก็สวยเราได้เยอะกว่าเขา
อึ๊บ ตอนนี้ก็เข้ามาหาได้ เกือบชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ได้ไปนี่แล้ว นี่ ไปต่อกันเลย นี่ดอกสวย ไปเก็บอีกดอกนึงครับทางนี้ ได้สองดอก ดอกใหญ่นะครับ ดอกดินที่เขาอังคารดอกจะใหญ่นะครับ สมบูรณ์ เหมือนป่าก็สมบูรณ์ดินสมบูรณ์ ไปกันนะครับไปหาก่อน ได้เห็นกี่ดอก
สองดอกนะ
หลายดอกเลยนี่ เก็บเลย ไหนอีก
นี่
มีใครจะกล้า นี่ครับ เก็บเลยเก็บเลย <laughs> ดอกสวยๆนะครับ หอมหอมหอมมากเลย นี่ ไปต่อกันเลย หมานดีครับ นี่จะมีอีกหนึ่งดอกนะครับ จะมองหากันเราจะแย่งกันนะครับ ครับเพื่อนผม อันนี้ดอกใหญ่เลย
โอ้ดอกอย่างใหญ่
โอ้ดอกใหญ่จริง
สวยงามมาก
อ่ะโชว์โชว์ดอกใหญ่ป่ะ
โอ้
ดอกใหญ่นะครับ
เท่าหน้าเจ้าของเลย
<laughs> ดอกใหญ่เท่าหน้าเจ้าของเลย ดีมากเลยนะครับเพื่อน
โอ้นู่นดอกใหญ่นู่นนู่นบนนู่นโอ้
ไหน อู้ สบายเลยเนี่ย นี่ ฉันเก็บนะครับ
สวยงามสวยงาม
เดี๋ยวจะเก็บตัวนี้ให้เพื่อนนะครับ นี่อยู่เพลอเพลอแล้วนะครับนี่ บนเนิน ดอกสวย อึ๊บ นี่ สวยไปหากันเลย อยู่ใกล้ๆที่เพื่อนเห็นอันนี้ดอกสวยเลย ดอกสวยของเพื่อนอีก ใช่ มีดอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ สวยมากเลย อ๋อทางนี้อีกสองดอกนะครับ นี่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 
แต่ตรงนี้นะ
นี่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 ทางนี้หนึ่งดอกทางนี้หนึ่งดอกนะครับ นี่ก็สวย
แล้วตรงนี้ล่ะ
ฉันเห็นแล้ว
อ๋อเหรอ
แต่ฉันให้เธออันนี้ ฉันให้เธออันนี้
ใช่อ๋อ
งัดได้ด้วยดิ Thank you
ល្អ
ดอกสวยมากเลยนะครับทุกคน มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย ตอนนี้ตะกร้าสังเกตหาย ไป วันนี้เราพักเหนื่อยกันก่อนนะครับ หามาได้
ดูดอกดิน
ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ
ดอกใหญ่มาก
ดอกใหญ่จริง
ใหญ่มาก ดูสิ ดอกใหญ่นะคะดูสิ
2 ดอก 20 3 ดอก
อันนี้
20
3 ดอก 20นะคะ
ใหญ่จริง
ใหญ่จริง3 ดอกนี่ มันเตะตุ่ม
ใช่ใช่ ดอกสวยมากเลยนะครับทุกคน
ๆ ไม่ต้องสังเกตตะกร้านะตะกร้าใส่ตะกร้า
เดี๋ยวเราพักสักครู่นะเดี๋ยวเราก็ไปหากันต่อนะครับ อันนี้ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ อู้2 ดอกเลยทุกคน นี่ไปยังไง เดี๋ยวโดนต้นเขาตัดดีๆ นี่อ๋อ นี่นะครับนี่ ดอกใหญ่สวย ตรงนี้ดอกหนึ่งครับ ดอกเล็กๆน่ารักน่ารัก ได้เกือบครึ่งตะกร้าเลยนะครับ ไปต่อกันเลย นี่ครับ ดอกใหญ่จริง ดอกใหญ่มากๆเลยสมบูรณ์มาก ดอกสวยๆ ที่นี่อีกหนึ่งดอกนะครับ หาสนุกเหมือนหาเห็ดเลยนะครับ กำลังออกเลย ดอกสวย เราจะหาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะอีก1 ชั่วโมงเราก็จะกลับบ้านแล้ว ดอกสวย อ่อนๆเลย นี่นะครับที่ได้วันนี้ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว ได้เกือบหนึ่งตะกร้านะครับ ไปกันกลับบ้านกันเรา เดี๋ยวไปรวมตัวกันที่รถนะครับ แล้วก็กลับบ้าน
3 ดอก 20นะคะ ใหญ่มาก จากวันก่อนที่ซื้อเขาแค่นี้5 ดอก 20 เอาแถมให้ดอกหนึ่งก็ได้นะ 20 บาท
ทุกคน ตะกร้านี้ไม่ขายนะครับ ไม่ขายตรงนี้ เก็บเอาไว้ลาวเนาะ กินกับส้มตำที่หลัง
ใครซื้อส้มตำเสร็จลูก
นี่
เยอะ